สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่แทนนี่แทนนะคะแตนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงจะสบายดีกันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับแตนเนี่ยทุกอย่างก็โอเคเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยแตนจะกลับมาพบกับเพื่อนๆในการพูดถึง 6 ชิ้นที่ถือว่าเป็นการซื้อที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในปีนี้หรือว่าปี 2020 นะคะหรือว่าปี 2563 นั่นเองก็แตนเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วหรือว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะเป็นการให้ของขวัญนะคะเทศกาลแห่งการให้ของขวัญเนาะแตนก็เลยอยากจะมาทำแชร์กับเพื่อนๆว่าชิ้นไหนบ้างที่แตนคิดว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปก็อาจจะเป็นไกด์ไอเดียให้กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะมองหาของขวัญให้กับตัวเองในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะมองหาของขวัญให้กับคนที่คุณรักนะคะก็เลยอยากจะมาทำแชร์กันนะคะรับรองว่า6ชิ้นที่แตนจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะที่แตนคิดว่าคุ้มค่ากับเงินที่ตัวเองลงทุนไปนะคะถือว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดก็คือตัว Chanel Card Case ตัวนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะรู้ว่าแตนเนี่ยมีซองใส่บัตรตัวนี้เนี่ยมาประมาณ10 เดือนเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากแล้วก็เป็นตัวที่เล็กกระทัดรัดนะคะพกง่ายก็แต่เนี่ยมีตัวที่เป็น Chanel Card Holder สีดำตัวนั้นเนี่ยก็ใช้มา 5-6 ปีแล้วนะคะพอได้ตัวนี้มาเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแทบจะทุกวันเลยก็เป็นการพักเบรกตัวนั้นไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าใช้เขามาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันเลยทีเดียวเนาะก็ตัวนี้เนี่ยใส่บัตรได้น่าจะประมาณ 6-7 ใบแล้วก็ยังสามารถใส่เงินสดตรงกลางได้ด้วยเนาะก็ลักษณะด้านหน้าของเขาก็เป็นแบบนี้แต่ได้มาในตัวของหนังคาเวียร์แล้วก็เป็น สีเทานะคะก็ ค่อนข้างใช้ดีมีความทนทานแล้วก็มีความบางเนี่ยตอนนี้จะหันมาใช้กระเป๋าสะพายที่เป็นใบเล็กๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยสามารถที่จะใส่ได้ในกระเป๋าทุกๆตัวของตัวเองแนว card case ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการซื้อที่ดีที่สุดในปี 2020 นะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับชิ้นต่อมานะคะที่แตนถือว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะก็คงจะ หนีไม่พ้นตัวนี้อยู่แล้วนะคะก็คือเป็นกำไลข้อมือของ Cartier นะคะตัวนี้จะเป็น Just Unclue แล้วก็สำหรับกำไลข้อมือของ Cartier ที่เป็นรุ่น Just Unclue เนี่ยถึงแม้ว่าตัวแตนเองเนี่ยจะเพิ่งได้มาไม่นานมานี้เองเนาะน่าจะประมาณเกือบ3 เดือนแต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่ตัวเองเนี่ยหยิบจับมาใช้แทบจะทุกวันเนาะก็แตนเนี่ยจะถอดออกเฉพาะก่อนอาบน้ำแล้วก็ก่อนนอนแค่นั้นเนาะเพราะว่าตัวเองเวลานอนเนี่ยจะนอนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะก็ไม่อยากจะให้ตัวกำไลข้อมือเนี่ยเกิดการขีดข่วนนะคะหรือว่าเสียหายเนาะก็ถอดออกนิดนึงก่อนนอนแต่ว่านอกจากนั้นแล้วก็คือใช้ติดตัวเป็นประจำทุกวันถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแต่ว่าก็ชอบที่จะใส่เขานะคะแค่ได้นั่งมองก็มีความสุขแล้วแล้วก็คิดว่าตัวเองซื้อมาเนี่ยคือจะซื้อมาใช้จริงๆสำหรับ ชิ้นนี้เนาะก็เป็นชิ้นที่อยากได้มาแบบนานมากน่าจะประมาณ 3 ปีแล้ว แต่ว่าก็คือเป็นคนที่ชอบกระเป๋าไงพอจะซื้ออย่างอื่นเนี่ยก็จะนะชอบคิดคำนวณว่าเอาเงินไปซื้อกระเป๋าดีไหมเนาะแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยก็มีกระเป๋าเยอะแล้ว แล้วก็ค่อนข้างเริ่มที่จะอิ่มตัวกับกระเป๋าก็เลยตัดสินใจลงทุนในกำไลข้อมือของ Cartier แล้วก็รับรองว่าต้องมีชิ้นอื่นๆตามมาแน่นอนนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็นตัวที่น่ารักนะคะ แต่เนี่ยชอบมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะสำหรับชิ้นต่อมาที่แตนถือว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดในปีนี้ปี 2020 ก็คือเป็นหลุยส์วิตตอง Nano Speedy นะคะ ก็คงจะไม่เป็นที่แปลกใจสำหรับเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะ ถ้าได้ติดตามแตนมาสักพักเนาะเพราะว่า ตัวแตนเองเนี่ยพูดถึงกระเป๋าตัวนี้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ทำรีวิวนะคะทำรีวิวเปรียบเทียบให้เห็นกันแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะคะต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีแล้วก็เกินความคาดหมายนะคะ จากตัวเองเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะซื้อตัวนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคิดว่าอาจจะใช้งานได้ไม่จริงเนาะแต่ว่าหลังจากที่ได้เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้บ่อย แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แตนเนี่ยขายตัว Speedy 25B ออกไปนะคะ เนื่องจากว่าพอจะหยิบ Speedy มาใช้ทีไรเนี่ยก็จะหยิบตัวนี้มากกว่าตัวนั้นนั่นเองนะคะ ก็จุของได้เยอะน้ำหนักเบาถือได้หลายแบบ แล้วก็เขามีความน่ารักแล้วก็กิ๊บเก๋นะ แต่คิดว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี Nano Speedy เนี่ยก็คงจะเข้าใจความรู้สึกของแตนดีเนาะคือมันเป็นใบเล็กๆน่ารักนะคะ มันเป็นใบที่แบบว่า ดีต่อใจนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้งานจริงขนาดนั้นเนาะถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองหากระเป๋าที่อาจจะอยากใส่ไปเรียนหนังสือนะคะ ใส่ไปทำงาน ใส่ไปมหาลัยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนั้นเนาะแต่แนะนำว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีกระเป๋าในกลุ่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ที่ใช้งานได้จริง ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ซื้อเข้ามาเสริมนะคะ ให้คอลเลกชันของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่หยิบจับมาใช้ประจำแล้วก็จะเก็บเอาไว้ในกลุ่มของตัวเองตลอดไปนะคะ นั่นก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่แตนคิดว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดในปี 2020 นี้ก็คือ Nano Speedy จากหลุยส์วิตตองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะที่แตนถือว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดในปีนี้ 2020 นะคะ ก็คงจะไม่เกินความคาดเดาของเพื่อนๆนะคะ ก็คือ Chanel 19 ตัวที่เป็นไซส์เล็ก แล้วก็เป็นสีดำแล้วก็มากับหนัง Goat Skin หรือว่าหนังแพะนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็พูดถึงแบบเยอะมากในช่องของตัวเองเนาะทำรีวิวก็ทำแล้วรีวิวเปรียบเทียบก็ทำแล้วนะคะ แล้วก็พูดถึงเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าถือว่าเป็นชิ้นที่ตัวเองคือรักแล้วก็รู้สึกว่าได้หยิบจับมาใช้งานจริงๆ ก็หนัง goat skin หรือว่าหนังแพะเนี่ยก็ค่อนข้างมีความทนทานเนาะก็ใช้โดยที่ไม่ต้องระวังอะไรมากมาย แล้วก็มีทางเลือกในการถือนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยแตนเป็นคนที่ชอบถือกระเป๋าแบบหูหิ้วแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยมีทางเลือกเวลาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยบางทีสะพายนะคะนานๆเข้าบางทีมีการเจ็บไหล่มีการปวดไหล่นะคะ เพราะฉะนั้น การซื้อกระเป๋าที่มีหูหิ้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนท่าการถือได้นะคะเพราะฉะนั้นแตนก็ชอบมากๆเลยเนาะแล้วก็ด้านหลังของตัวนี้มันจะมากับกระเป๋าที่ค่อนข้างใหญ่ สามารถใช้งานได้จริงใส่โทรศัพท์ใส่เอกสารได้นะคะซึ่งแตกต่างจากรุ่น Classic Flap เนาะเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แตนเนี่ยชอบกระเป๋าตัวนี้มากนะคะแล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากถึงขนาดที่คิดที่จะซื้อเพิ่มอีกสักสีนะคะแต่ว่าอย่างที่แตนเคยพูดไปเนาะก็อยากจะชั่งใจตัวเองดูนิดนึงว่า อีก 6 เดือนจากนี้หรือว่า 1 ปีจากนี้เนี่ยตัวเองยังจะชอบกระเป๋าที่มีลักษณะเป็น quilt ใหญ่ๆแบบนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันเป็นกระเป๋าที่เป็น trendy เนาะเพราะว่ามากับตัว quilting ลายใหญ่ๆเป็นเหมือนหมอนนะคะเป็น pillowy แบบนี้เนาะแตนก็เลยอยากจะชั่งใจตัวเองก่อนเพราะว่าไม่อยากจะซื้อมาแล้วก็ต้องขายออกไปนะคะเพราะว่าขั้นตอนการขายทุกๆอย่างเนี่ยคือมันไม่ได้ง่ายนะคะอย่างที่ทุกคนคิดค่อนข้างยากเลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นแตนก็เลยขอชั่งใจตัวเองดูก่อนแต่ว่าเท่าที่ใช้มาตัวนี้คือชอบมากนะคะจุของได้เยอะน้ำหนักเบาทนทานแล้วก็ให้ลุคที่หลากหลาย สามารถที่จะถือได้กับเสื้อผ้าในทุกๆรูปแบบนะคะจะ dress up dress down ก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ 100% ถือว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดของแตนในปี 2020 หรือว่าปี 2563 นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะสำหรับชิ้นต่อมาที่แตนจะมาแชร์กับเพื่อนๆว่าถือว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดของตัวเองในปีนี้อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็น Louis Vuitton Palm Springs Mini Backpack นะคะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ออกมาน่าจะ 5-6 ปีแล้วเนาะแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยเคยคิดจะซื้อนานแล้วแต่ว่าแตนเนี่ยไม่ชอบใจในตัวซิปที่เป็นตัวเก่านะคะก็คือซิปที่ซ่อนอยู่ด้านในนะคะใต้ canvas ซึ่งมันก็มีปัญหานะคะหลายอย่างนะคะทำให้ canvas แตกอะไรประมาณนี้เนาะแตนก็เลยไม่ได้ตัดสินใจซื้อแต่พอเขาออกตัวนี้มาใหม่นะคะในช่วงน่าจะปลายปีที่แล้วแตนก็ได้ตัดสินใจซื้อแล้วก็ คือดีสมคำร่ำลือจริงๆเนาะเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากแล้วก็หยิบจับมาใช้ได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะถือได้หลายแบบอีกเช่นกันเนาะแต่เนี่ยจะชอบความตัดกันของลาย monogram กับตัวหนังที่เป็นสีดำนะคะเพราะว่าหนังสีดำเนี่ยเขา treat มาแล้วแล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายไม่ต้องกังวลแล้วก็มันให้ลุคที่คลาสสิกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยแตนจะถือเฉพาะสายสะพายชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะโดยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เป็น backpack เพราะว่าคิดว่า backpack ไม่น่าจะเหมาะกับตัวเองเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็มีในบางครั้งที่ใช้แบบ backpack เหมือนกันเนาะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แตน แนะนำแล้วก็คิดว่าจะเก็บเอาไว้ในกลุ่มของตัวเองตลอดไปอีกเช่นกันเนาะจุของได้เยอะนะคะเห็นไซส์แบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าไซส์เล็กจะจุอะไรได้นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ถือของเยอะเหมือนอย่างกับแตนเนี่ยตัวนี้ถือว่าเกินความจำเป็นเนาะจุได้เยอะมากแล้วก็ ลุคของเขาอ่ะมันก็ดูคลาสสิกแล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมากับหนังสีดำแล้วก็คล้ายๆกับมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับสีของลาย monogram นะคะมันก็คือไม่ได้ให้ลุคที่ดูแบบหวือหวามากจนเกินไปอาจจะเป็นลาย monogram แต่ว่าคือมันมีความเล็กอ่ะมันก็ดูแบบ ไม่เวอร์วังอลังการมากจนเกินไปในความรู้สึกของแตนเองเนาะแตนก็เลยคือชอบมากแล้วก็เขามีน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้แบบ carefree ไม่ต้องกังวลนะคะโดยส่วนใหญ่แตนก็จะถือแบบ สะพายข้างสะพาย cross body แล้วก็มีบางครั้งก็อาจจะถือเป็นแบบว่ามือถือหิ้วแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากแล้วก็แนะนำมากนะคะแต่ว่าการถือตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัยรุ่นเสมอไปนะคะอายุ 40-50 ก็ถือได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการปรับลุคการแต่งตัวของตัวเองมากกว่านะคะแต่มองว่ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้ลุคที่ลำลองแน่นอนนะคะก็ใช้ในวันที่อยากได้ลุคแบบง่ายๆสบายๆลำลองนะคะไปช้อปปิ้งไปเดินสวนจตุจักรนะคะไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปทะเลก็ถือได้นะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้แบบสบายใจไม่ต้องกังวลน้ำหนักเบานะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่แตนคิดว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดของตัวเองอีกชิ้นหนึ่งนะคะในปีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะสำหรับชิ้นต่อมาชิ้นสุดท้ายแล้วที่แตนจะพูดถึงในวิดีโอนี้นะคะก็คือเป็นชิ้นที่6เนาะตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าจาก Hermes นั่นเองรุ่นของเขาก็คือ Garden Party นะคะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสีโกลนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็เป็น Palladium Hardware แล้วก็แตนเนี่ยได้ตัวนี้มาน่าจะประมาณ2เดือนเศษๆนะคะเหตุผลที่แตนรวมตัวนี้เข้ามาไว้ในวิดีโอนี้ก็เพราะว่าเป็นตัวที่ตัวเองเนี่ยประทับใจมากนะคะก็ตั้งแต่ที่ได้น้องเข้ามา 2-3 เดือนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะหยิบจับมาใช้ตลอดเวลาแล้วก็ถึงแม้ว่าไม่ได้ใช้นะคะแตนก็จะนั่งมองนั่งจับนั่งคลำหรือว่านั่งดมตลอดเวลานั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นชิ้นที่เป็น Hermes ชิ้นแรกของตัวเองแล้วก็เป็นชิ้นที่ตัวเองประทับใจนะคะแล้วก็ ระยะเวลาในการสั่งซื้อก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เหมือนมีเรื่องราวนะคะที่ผูกพันกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าชอบมากนะคะเดี๋ยวแตนให้ดู detail ของเขานิดนึงแตนเนี่ยผูกตัว Twilly ไว้ทั้งสองด้านเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ตัวส่วนที่เป็นหนังเนี่ยมันเปื้อนเหงื่อหรือว่าเปื้อนพวกโลชั่นจากมือของตัวเองเนาะ นะคะด้านหน้าก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเนาะประมาณนี้แล้วก็ด้านข้างฐานของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างในก็จะค่อนข้างกว้างจุของได้เยอะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบามากนะคะแล้วก็แตนเนี่ยจะใส่เป็นแอร์แบ็กที่เขาให้มากับกระเป๋าตัวนี้นะคะได้มาจาก Hermes เลยเนาะก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ตัวเองใช้แล้วมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็แตนคิดว่าราคาของเขาเนี่ยถือว่าเป็นราคา เริ่มต้นของ Hermes ได้แล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะบางทีกระเป๋า canvas จากหลุยส์วิตตองเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณนี้นะคะหนังของเขาคุณภาพดีเวลาใช้แล้วมันมีความรู้สึก อิ่มใจนะคะมีความรู้สึกว่าพึงพอใจอะไรอย่างนี้เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างให้ลุคที่ดูเรียบๆนะคะไม่ได้มีแบบอะไรเยอะแยะมากมายถือว่าเป็นตัวที่ใช้แล้วแบบมีความสุขนะคะนั่นก็เป็นเหตุผลที่แตนเนี่ยรวมเขามาไว้ในวิดีโอนี้ถึงแม้ว่าอาจจะยังได้มาไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่หยิบจับมาใช้บ่อยกว่ากระเป๋าบางตัวที่แตนมีมาแบบว่า 3-4 ปีด้วยซ้ำนะคะก็อย่างตัว Chanel Jumbo เนี่ยแตนแทบจะไม่ได้หยิบจับเขามาใช้เลยในปีนี้น่าจะใช้ไปครั้งเดียวอะไรประมาณนี้เนาะแต่ตัวนี้เนี่ยในช่วงเกือบ3 เดือนเนี่ยน่าจะใช้เกิน15 ครั้งขึ้นไปอะไรประมาณนี้ก็โดยความรู้สึกของแตนแตนก็คิดว่าชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่คุ้มค่านะคะสำหรับการลงทุนแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นตัวที่แตนแนะนำโดยเฉพาะสีนี้คอมโบนี้ก็คือไม่พลาดอยู่แล้วนะคะก็คืออยู่ไปได้ยาวๆนะคะใช้ไปได้นานๆจนอายุ 50 60 70 ก็ยังถือได้อยู่นะคะสำหรับกระเป๋าของ Hermes ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีมากแล้วก็ตัวเองเนี่ยพึงพอใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ใช้เขาแล้วก็เป็นตัวที่แตนแนะนำเลยนะคะสำหรับ Garden Party 30 นะคะจาก Hermes นะคะแล้วนั่นก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะว่าเป็นชิ้นการซื้อที่ดีที่สุดของตัวเองในปี 2020 นะคะก็อย่างที่บอกมีทั้งหมดเนี่ย6ชิ้นด้วยกันแล้วก็เป็น ทุกๆชิ้นที่ตัวเองชอบแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้ของแตนอีกเช่นเคยเนาะแล้วก็หวังว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะอาจจะ ทำให้เพื่อนๆได้ไอเดียนะคะสำหรับบางคนที่อาจจะกำลังเล็งหาของขวัญให้กับตัวเองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ของแตนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะแล้วก็กดแชร์ได้ถ้าคิดว่าวิดีโอของแตนมีประโยชน์เนาะแล้วก็แน่นอนอย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้แตนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บาย